Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ทำแล้วนะนี่ สวายสายสี่ครับ ใหญ่จัด ตัวนี้ต้องมีถึง10โอ้โห
ลองชั่งดูไหม
เดี๋ยวลองชั่งดูจ้าโบครับนะโอ้โหดู
แล้ว
คือเรามาก่อนวันหนึ่งว่าแต่ก็บอกไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไม่ต้องไปหาห้องนอนที่แพก็ได้เราก็ลงเบ็ดเล่นๆนะไม่คิดว่าจะจริงจังนะเดี๋ยวหาอะไรมาชั่งดีกว่าเดี๋ยวดูว่ากี่โล แหม่จ้าโบจริงๆเลยตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ประมาณ10ครับนะ
โอเค
ใหญ่จัด
ชิบหายกัน
ประมาณ10ใหญ่ 10.33 ใช่ไหม
10ว่า
10 โล 3ใหญ่จัด10 โล 3แล้วนะ
10 โล 3 ขีด
10 โล 3 ขีด
<laughs>
ใหญ่ใหญ่ จ้าโบครับ ไอ้นั่นโฉบเหยื่อแล้วแน่เลย กระสูบอ่ะ ใช่เลยเนี่ย นะครับกำลังเก็บเบ็ด ว่ากระสูบโฉบเหยื่อเชื่อไหม เนี่ย มันกระสูบก็ไอโดอ่ะ ถ้าพี่ไม่ดงไม่ดิ้นเลยอุ้ยอุ้ย
ผู้ใหญ่ๆนะ
มีใจละ
วิดีโอครับ
เออเรียบร้อย
ขาด
หลุด ไอโด เล่นแล้วไซส์ใหญ่ไหมเมื่อกี้ไม่เห็น
ประมาณโลครึ่ง
เอามาโล ก็ว่าเอ๊ะอยู่ๆมันตึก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  เบ็ดมันเล็กด้วยนะดูเบ็ดที่เราใช้ดิไม่ให้มันขาดได้ยังไง
เบอร์ 4โสกุลเบอร์ 4สายหน้า 0.3
ของไม่กี่บาทพี่บาทบ้าง
ผมก็ขอกราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับผมนี่กับผม หมู SDK ครับเมื่อกี้โอ้โห เราเอาไอโดหลุดไปมันผิดคิวมาโฉบเหยื่อครับแล้วก็เมื่อคืนเราได้ ปลาสวาย10 โลไป1ตัวครับ คือเมื่อคืนมาก่อนมาเข้าก่อนครับได้สวาย10 โลไป1ตัวว่า แบบทำให้เราแบบไม่ท้อนะแบบให้เรามีลุ้นว่าเอ้ย ได้แน่วันนี้ได้แน่วันนี้มันกินแน่เพราะเมื่อคืนมันกินไงวันนี้มันต้องกิน ก็วันนี้อยู่กันที่ แพเจริญครับเขื่อนศรีนครินทร์ครับก็ก่อนที่จะ ไปอีกแพนึงแล้วก็มาแวะแพนี้ก่อนเป็นแพ ไฟฟ้าครับมีแอร์ แล้วก็ตกปลาได้เขาอ่อยให้แล้วแหละปลามันเลยเข้าอ่ะเมื่อคืนได้ปรากฏสวายเมื่อเช้านี้เกือบได้โดละหลุดไปเราแข่งกันมาไม่ได้ ก็ตอนนี้อากาศบรรยากาศยามเช้าครับร้อนมากเลยนี่แดดแยงตานี่เราต้องหลีตาหน่อย ครับเดี๋ยวนี้ก็ น่าจะมีลุ้นเพราะว่าที่นี่เขามีเรือให้ด้วยแต่ว่าต้อง มันจะเติมน้ำมันเองไหมคุณตากล้อง เอาเหมือนต้องเติมน้ำมันเองมีเรือให้น้ำมันซื้อเองแล้วก็เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆน่าจะเย็นๆไม่บ่ายๆเพราะบ่ายๆร้อนมาก เดี๋ยวเย็นๆเราก็จะออกไปตีเหยื่อปลอมก็แถวนี้แหละเพราะว่ารู้สึกชะโดมันชุกชุมมากแล้วก็หมายตีเหยื่อปลอมดูแบบ เฮ้ยมันต้องได้ตัวมันต้องได้คลิปนะโอเคครับนะเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงก็ แพเขาไม่ได้โลกนะไม่มีตรงไม่มีตอเลยเนี่ยตรงที่เราอยู่นี่เป็นพื้นราบเลยมีแบบสาหร่ายเล็กๆสาหร่ายแบบหางกระรอกเล็กๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ trophy หรือเปล่าหรือว่า trophy ของเราจะเป็นสวาย10 โลหรือจะเป็นปลาอื่นเขาบอกมียี่สกด้วยตัวนี้มียี่สกด้วย ก็ไม่เคยได้ยี่สกเลยนะมาเขื่อนศรีเนี่ยต้องได้วันนี้แหละอาจจะได้ทริปนี้ก็ได้โอเคนะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าทริปนี้เราจะได้กี่ตัวจะได้กี่แต้มเราจะได้เยอะหรือเปล่ากับ หมายเขื่อนศรีนครินทร์แพเจริญครับเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับผม บอกเลยชาโบแน่ๆชาโบตั้งแต่สมัยเมื่อคืนแล้วนะเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าครับผม
ไม่เห็นอีกแล้วช้า เหนื่อยไปเลยเหนื่อยไปเลย เข้าแล้วครับเข้าแล้วฝนตกเรา มาครับฝนตกครับ เออ สวายแน่นอนสวายหรือเปล่า เบ็ดเล็กนะเบ็ดเบอร์สี่
ไอ้เบอร์สี่
แข็งเกินก็ไม่ได้อ่อนเกินก็ไม่ได้เข้าต่อครับ กลัวเขาทุ่นนะเนี่ย
ไอ้หวายแล้วเนี่ยเยอะอย่างนี้นี่ไอ้หวายแล้วโอ้โหพี่เล่นทุกคันเลยอ่ะ
พลาดไหม
เรียบร้อย
ขาด
เรียบร้อยเลย เรียบร้อย
เอาขาดไปแล้วครับ
ถูกสายย้อน
ไม่ย้อนแล้วมั้ง
ย้อนผมย้อนมาอี้แค่
โหเรารอทั้งวันครับ
หลุดปาก
เบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์สี่
โอ้เบ็ดเบอร์สี่เบ็ดเล็กไปเราเปลี่ยนเบ็ดบ่
เบ็ดเบอร์สี่เมื่อคืนก็กินเบ็ดเบอร์สี่ โอ้โห
รอทั้งวันนึกว่าจะได้แต้มครับ ใต้น้ำ
การเบ็ดถูกการเห็น ไปโลอ่ะ
กล้องก็ไม่ได้เห็น
อันเนี้ยของแท้เนี่ย มึงจะเอาห่างปัดทำไม มันออกจากหญ้าคามาเนี่ยเลยบอก ป่าเขารู้สึกจ้ามากเยอะอยู่นี่กำลังปัดอ่ะ ไม่บอกนะมึงพวกมึงจะ ไล่กัดกันเวลานี่อ่ะ เอาใจเหรอ
เบื่อขนาดเหยื่อเขาในชอบพัน
ไปอีกทีนึง เล็กๆป๊อก มาดัง
เจอใหม่ในดวงใจก็
ถูกแว่แน่เนี่ย
เผื่อเช้าตื่นเช้าก็มาได้อยู่แต่เราจะตื่นสายไง แต่จะไม่โดนเบ็ดไอตัวเมื่อวานไอตัวเมื่อกี้ที่โดนลูกแล้วไม่เอาเลยนะ วันนี้ลูกไม่ตื่นแต่พ่อต้องมาคนเดียวแล้ว
ก็ตามใจ
หมายสวย
นี่ไง
หมายสวย
นี่ไง นี่ไงโอ้ย
โอ้ยใหญ่ครับ
นี่ไงนี่ไง สู้ไหมล่ะสู้ไหมล่ะ
จะหลุดอีกไหม
อย่า โอ้โห
โดนจนได้ครับหมายนี้โอ้โหกัดดี
โอ้ยดำปีเลย
เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ แรงครับแรงแรง
โอ้เบรกแน่เยี่ยเลย วิ่งเข้าไปดิ เออ โอ้รู้พอดี
หลุดไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน เท่านั้นนะตัวนี้ประมาณโล7โล8ได้
ไอโดม่วง
ม่วงเหรอ
ไอแมงผู้ไง
ไม่ใช่ไม่พูดไอ้ม่วง ไอพีโพอะ มืดมากเลย
ตกปะ
<laughs> จะกลับกันละดู
ปลาที่นี่กัดดุนะไล่ตุบตุบตุบเลยนะ
พับพับ ยังไงกันโอเคแล้วนะจาโบครับตัวนี้ไม่รู้อะเดี๋ยวทั้งหมดหมายนี้ก็ กลับแพ้ละ จาโบครับ สุดยอดสุดยอด อ้าว รู้แล้ว
คันนี้นี่เอาพาดเลย อยู่ไหมอยู่ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยผมแจ็คกบ อุ้ยตะเพียน เดี๋ยวนะ3 ทุ่มกว่าครับตะเพียน
โอ้ไซโลเลย
ใหญ่ ตะเพียนไซโลเลย จะโบ3 ทุ่ม
กำลังนอนวิ่งให้ลั่นเลย
วิ่งกันลั่นเลยสวยงามครับ ชาโบสุดๆเท่านั้นนะผลประกอบการของวันนี้ ก็ เราเมื่อกี้ได้ตะเพียนไซโลไปหนึ่งตัวแล้วก็ก่อนตะเพียนก็เป็นปลาชะโด คือเขามีเรือให้ที่เราบอกไปแล้วก็ขับเรือไปตีชะโดกันดีมากได้มาตัวเดียวแล้วก็หลุดอีกตัวหนึ่งได้มาตัวหลุดตัว พรุ่งนี้ก็จะ ออกไปตีชะโดครับแล้วก็เมื่อเช้าเอาสวายหลุดไปอีกหนึ่งตัวรู้เลยสวายว่าเพราะว่ารู้เลย action สวายเป็นไงเวลามันกินเบ็ดอะ แล้วก็ช่วงเช้าเราได้ปลาไหมไม่ได้ปลาเนาะเรามาได้ปลาช่วงบ่ายได้ปลาช่วงบ่ายแทนแล้วก็วันนี้ก็จบที่วันนี้ละ เดี๋ยวมาลุ้นคืนนี้ว่าปลาสวายมันจะกินไหมปลากดปลาอะไรมันจะกินหรือเปล่าแล้วก็ ไป ลุ้นพรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันเต็มๆครับแล้วก็ วันอีกวันหนึ่งอีกครึ่งวันไปลุ้นว่าเราจะได้กี่แต้มจะได้กี่ตัวแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะไปตีชะโดด้วยแหละเดี๋ยวไปลุ้นชะโดพรุ่งนี้กันดีกว่า โอเคครับนะ ติดตามรับชมวันนี้ก็ฝันดีครับกู๊ดไนท์ครับนะ นอนกันดีกว่าครับดึกละ
ไม่โดนนะ
เรียบร้อยเลย
แตกอ่ะ
ก็จบมาแล้วผมสำหรับคลิปเล็กๆของ คลิปนี้ครับก็ได้ไหวไซส์10ไปไซส์8โลตัวหนึ่งไฮโดอีก
10 โล 10 ตัว10 โลไปอ่ะ
10 โล 10 10 โล 10เป็นตัวหนึ่งแล้วก็ไฮโดไซส์ประมาณ2โลไปอีกตัวหนึ่งครับก็ ที่เหลือก็ไม่ได้ปลาอะไรละก็เป็นคลิปเล็กๆอีกคลิปหนึ่งครับที่เขื่อนศรีก็ เป็นหมายนี้เราไม่ได้มาตั้งใจตกเท่าไหร่แล้วก็มาตั้งใจตีชะโดแล้วชะโดไม่กัดด้วยแหละก็เลยไม่ได้ก็ สำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นคลิปไหนจะเป็นใหม่แล้วเราไปลุ้นกันดีกว่าครับผมคลิปหน้าไปดูดีกว่าครับว่าเราจะไปที่ไหนแล้ว เราจะไปกี่วันเราจะไป ไม่บอกดีกว่าไปที่ไหนอ่ะโอเคแล้วนะติดตามรับชมไปติดตามลุ้นกันดีกว่าครับคลิปหน้าจะไปไหน ไปเราลุ้นพร้อมๆครับที่นี้เขาจบเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมจะเป็นคลิปไหนจะเป็นไหนเรามาลุ้นกันดีกว่าสำหรับที่นี้เขาจบเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.